ขอต้อนรับสู่โตรอนโตแคนาดานะครับ ก็วันนี้ครับก็เป็นวันที่ 17 แล้วนะฮะที่ผมอยู่ที่ประเทศแคนาดานะครับ ผมเนี่ยผ่านมาหลายเมืองมากนะฮะแล้วก็ในแต่ละเมืองหลักๆเนี่ยก็จะมีโรงแรมแฟร์มองต์นะฮะซึ่งเป็นโรงแรมเก่าแก่ แล้วก็มีตึกสวยๆมากมายในแต่ละเมืองนะฮะเป็นโรงแรม 5 ดาวเลย วันนี้เนี่ยผมก็เลยถือโอกาสฮะอยากจะลองพักโรงแรมแฟร์มองต์ดูสักครั้งหนึ่งนะฮะก่อนที่ผมจะกลับกรุงเทพนะฮะก็เลยเปลี่ยนแผนการเดินทางแล้วก็เลือกจองที่โรงแรมแฟร์มองต์ที่โตรอนโตนะฮะครั้งนี้เนี่ยผมพักที่โรงแรมแฟร์มองต์3คืนเลยนะครับพูดง่ายๆว่าโรงแรมแฟร์มองต์นี่อยู่ในทำเลทองในแต่ละพื้นที่จริงๆและแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะอยู่ในจุดไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวนั้น อย่างเช่นที่นี่ฮะโตรอนโตก็จะอยู่ใกล้กับ CN Tower มากๆเลยนะครับ
Cruising down I-5. I get ready, lost up Mulholland Drive. Steady, cruising down I-5. I get ready, lost up Mulholland Drive.
เช้าวันนี้ที่โตรอนโตนะครับ ผมขับรถออกมานอกเมืองประมาณ1ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ ก็มาเที่ยวที่น้ำตกไนแองการานะฮะที่อยู่นอกเมืองของตัวเมืองโตรอนโตนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะจะเป็นน้ำตกไนแองการานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินดูตั้งแต่สันน้ำตกเนี่ยฮะจนถึงปลายน้ำตกข้างล่างเลยนะครับ บริเวณฝั่งด้านซ้ายนี่จะเป็นโรงแรมนะฮะแบรนด์ต่างๆ แล้วก็มีคาสิโนด้านในด้วยนะครับไว้เสี่ยงโชคกัน ด้านหลังตรงนี้นะฮะก็คือต้นทางของสายน้ำนะฮะที่ไหลผ่านไปตรงด้านหน้านั่นก็จะเป็นน้ำตกแล้วนะครับ พามาดูที่ต้นทางก่อน ตรงนี้คือจุดที่ดีที่สุดนะฮะเป็นจุดที่เห็นวิวน้ำตกไนแองการาแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เราเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นั่นคือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ฝั่งที่เรายืนอยู่นี่คือฝั่งแคนาดานะครับ ในช่วงประมาณเดือนธันวาเดือนมกรานะฮะ เพื่อนคนไหนที่เคยเห็นภาพที่มีเรือเนี่ยวิ่งอยู่ด้านล่างนะเป็นแบบไปชมน้ำตกใต้น้ำตกไนแองการาเนี่ยในช่วงนี้เขาก็จะปิดนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างจะหนาวเย็นอันตรายนะฮะเรือก็จะไม่มีทริปนะครับ มาแคนาดานะครับ สิ่งที่เป็นของฝากที่ดีเลยฮะ แล้วก็เป็นของคุณภาพของแคนาดาก็คืออันนี้ฮะ maple syrup นะครับ ก็ซื้อฝากเพื่อนซื้อฝากผู้ใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นของดีฮะ แล้วก็ทรงขวดก็สวยด้วยนะครับ เป็นรูป ใบเมเปิลนะครับ ผมพาออกมาช้อปปิ้งนอกเมืองกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โตรอนโต Premium Outlet นะฮะ ก็มีหลายแบรนด์นะฮะ มีทั้ง Prada Gucci นะครับ แล้วก็ Ralph Lauren นะฮะ ก็มีแบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวรอบๆ Outlet นะครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำร้านสเต็กเฮาส์ร้านหนึ่งนะฮะที่โตรอนโตนะครับ ก็เป็นร้านสเต็กเฮาส์ที่ ขึ้นชื่อนะฮะแล้วก็ดีที่สุดในโตรอนโตเลยนะครับก็ว่าได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยมาถึงโตรอนโตทั้งทีก็ต้องลองมาชิมสเต็กดูนะฮะว่าสเต็กที่นี่เนี่ยมันสมกับการขึ้นชื่อว่าเป็นสเต็กที่ดีที่สุดในโตรอนโตหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยเรามีสั่งไปถึง 2 เมนูด้วยกันเลยนะฮะก็คือเป็น ทีโบนนะครับแล้วก็ sirloin แบบ diet 45 วันเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาชิมดูว่าสเต็กมันจะอร่อยสมชื่อกับเป็นเบอร์หนึ่งที่โตรอนโตหรือเปล่านะครับ อันนี้ครับตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเขาเสิร์ฟผิดโต๊ะหรือเปล่าผมนึกว่าเป็นขาหมูนะฮะมันไม่ใช่นะฮะเป็นขนมปังนะฮะที่เอามาต้อนรับเอาไว้เรียกน้ำย่อยนะฮะก่อนที่เราจะทานอาหารกันนะครับก็เท่าที่ดูจากสภาพนะฮะก็ เปลือกด้านนอกนี่เกรียมกรอบมากนะครับแล้วก็ด้านในนี่นุ่มเลยฮะโอ้เนื้อกรอบมากข้างในนุ่มมากเลยนะครับ ข้างในจะแบบนุ่มๆเลย เดี๋ยวเราลองมาชิมดูก่อนว่ารสชาติขนมปังเป็นไงบ้าง เปลือกข้างนอกเนี่ยกรอบนะครับ แล้วก็ข้างในนุ่ม คล้ายๆกับเราทานครัวซองเลย เมนูอาหารของผมในวันนี้นะครับ สเต็ก2จานนะฮะ แล้วก็ oyster บวกกับริซอตโต้นะฮะ บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยหอมฉุยมากๆนะครับ แล้วที่ทีเด็ดของร้านนี้ที่ผมชอบมากเลยคือ เครื่องปรุงของเนื้อครับ เขามีทั้งหมด 6 อย่างด้วยกันเลยฮะ เท่าที่เห็นนี่ก็คือมีโชยุซอส มีบลูชีส มีพริกไทยดำ มีเกลือ โห แล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไรไม่รู้นะฮะเขาบอกว่าเป็น olive oil นะฮะ เดี๋ยวถึงเวลาฮะที่จะต้องชิมเนี่ยต้องเปิดนะฮะว่ามันจะอร่อยสุดยอดหรือเปล่า ผมขอเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยฮะทีโบนนะฮะ ทุกคนเสิร์ฟถึงนะ ดูนะฮะเนื้อนี่ฉ่ำๆหยดติ๊งติ๊งติ๊งเลยนะครับ โหสุดยอดมาก เนื้อหอมมาก แทบจะละลายในปากเลยครับ เปลือกนอกนี่มีกลิ่นหอม ส่วนข้างในเนี่ยจุยซี่หอมฉ่ำมากนะ สุดครับบอกได้เลยครับว่า Jacob & Co ถ้าใครไม่ได้มาชิมที่โตรอนโตถือว่าพลาดครับ
โหสุดยอดมากเลยป้าอันนี้โคตรอร่อยเป็นชอบอันนี้มากเนื้อโคตรเด้งเลยจุยซี่ด้วย อร่อยสุดๆ
ลูกสาวบอกว่าวันนี้อยากทาน oyster นะครับเมื่อกี้ผมมีสั่ง oyster ไปแล้ว แต่ปรากฏว่าสั่งผิดนะครับ เป็น oyster แบบ burn สุกมานะฮะ แต่ลูกสาวบอกว่าอยากจะกินเป็น fresh oyster เลยต้อง สั่งมาแบบเท่าที่ร้านมีนะฮะเขามีทั้งหมด 4 ประเทศด้วยกันนะครับ ฟังไม่หมดนะฮะว่ามาจากประเทศอะไรบ้าง ก็งั้นสั่งมาอย่างละหนึ่งนะฮะเพื่อให้ลูกสาวคนสวยนะครับ ได้ทานนะฮะจะได้รู้ว่าประเทศอะไรอร่อย
อร่อยมากเลย
เช็คบิลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่าใช้จ่ายเรียบร้อยก็ มีขนมหวานมาให้นะครับ น่ารักมากนะครับแต่ที่สำคัญฮะยังไม่หมดเท่านั้นนะนี่ฮะ มีอันนี้ให้ เป็นมัฟฟินเค้กนะครับ ยังไม่หมดอีกนะครับ มีถุงให้ด้วย ถ้าใครไม่ทานเอากลับบ้านได้นะครับ เอามาให้3ใบเลยฮะกับขนม3ชิ้นแบ่งกันกลับบ้าน สุดยอดนะฮะร้านนี้ฮะ Jacob & Co โตรอนโต แต่แพงมากนะเอาขอบอก ไม่น่าหลงตัวมาเลยใช่ไหมลูก อ๋อด้านในมัฟฟินมี ช็อกโกแลตด้วย Hershey นะครับ pretzel เคลือบช็อกโกแลต Hershey แล้วก็อีกอันนึงนี่ตามหานี่อยู่เหมือนกันนี่ นี่ฮะ รส cookie and cream ตัวนี้อร่อยมากนะครับ ทานมันฝรั่งฮะต้องทานคู่กับอันนี้ด้วย เป็นซอสเอาไว้จิ้ม เพิ่มรสชาตินะครับ